สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel daddy cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมทานเล่นกันเพลินๆอีกเมนูหนึ่งนะครับนั่นก็คือเมนูตือคาโคหรือว่าขนมขาหมูครับเดี๋ยวนี้เริ่มหาทานยากแล้วนะครับแต่วิธีการทำเนี่ยไม่ยากนะครับวันนี้ตัวแป้งของเราเนี่ยมีความกรอบนอกนุ่มในแล้วก็มีความหนึบด้วยนะครับส่วนถั่วเผือกแล้วก็มันที่เราใส่ลงไปมันก็จะให้ทั้งความหวานแล้วก็ความมันด้วยนะครับเราทำทานเองเนี่ยใส่เผือกใส่มันกันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับทานกับน้ำจิ้มถั่วบดที่มีความหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดแล้วก็มีความมันด้วยนะครับถือว่าครบรสกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกเป็นมันเทศแล้วก็เผือกหั่นเป็นเส้นอย่างละหนึ่งร้อยกรัมครับต่อไปเป็นถั่วดำเราเราล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนจากนั้นเรามาต้มให้สุกใช้หนึ่งร้อยกรัมครับ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแป้งสาลีหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมกะทิสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เกลือครึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับต่อไปในส่วนของน้ำจิ้มถั่วบดนะครับมีน้ำเปล่าสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรน้ำส้มสายชูหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมถั่วบดสามช้อนโต๊ะแล้วก็พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ สุดท้ายเป็นเกลือครึ่งช้อนชาครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำแป้งข้าวเจ้าแป้งสาลีอเนกประสงค์เทลงในอ่างผสมนะครับจากนั้นตามด้วยเกลือ น้ำตาลทราย เราจะคนส่วนผสมที่เป็นของแห้งให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นเติมกะทิลงไปครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ตามด้วยน้ำเปล่าครับเราจะค่อยๆใส่ลงไปนะครับใส่ไปแล้วก็คนไปด้วยบี้แป้งไปด้วยนะครับแป้งจะได้เข้ากันได้ดีขึ้นนะครับ พอแป้งเริ่มเข้ากันแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าส่วนที่เหลือลงไปครับ คนไปเรื่อยๆจนแป้งเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอทุกอย่างละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับเราเติมถั่วดำที่เราต้มสุกลงไปครับสังเกตว่าถั่วดำที่เราต้มเนี่ยเราสามารถบี้จนละเอียดได้นะครับอย่าต้มให้แข็งเกินไปแล้วก็เละเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปทอดอีกนะครับต่อไปเราก็ใส่กับใส่มันกับเผือกที่เป็นเส้นลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราก็พักแป้งทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีครับระหว่างรอเรามาคั่วถั่วก่อนนะครับเพื่อที่จะทำน้ำจิ้มนะครับใช้ไฟอ่อนๆคั่วไปเรื่อยๆจนถั่วสุกนะครับต่อไปเราจะทำน้ำเชื่อมนะครับใส่น้ำเปล่า น้ำส้มสายชูน้ำตาลทราย จากนั้นเราคนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายละลายกลายเป็นน้ำเชื่อมนะครับ แล้วเราตั้งไฟต่อไปเรื่อยๆจนน้ำเชื่อมเดือดนะครับ พอน้ำเชื่อมเดือดเพื่อนๆจับเวลาอีกสิบนาทีนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆสิบนาทีน้ำเชื่อมของเราก็จะหนืดขึ้นนะครับ จากนั้นเราปิดไฟแล้วตั้งพักทิ้งไว้เตรียมไปทำน้ำจิ้มได้เลยครับ พอเราพักแป้งครบสิบนาทีเราก็มาเตรียมทอดได้เลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเยอะสักนิดนึงนะครับ จากนั้นเราใช้กระบวยหม้อสุกี้นะครับ วันนี้เราไม่มีพิมพ์สำหรับทำตือคาโค เราก็ใช้กระบวยหม้อสุกี้แทนได้นะครับ นำไปจุ่มน้ำมันจนร้อนแล้วให้น้ำมันเนี่ยมันเคลือบตัวกระบวยให้ทั่วนะครับ มันจะช่วยทำให้แป้งเนี่ยมันจะไม่ติดกับตัวกระบวยนะครับ จากนั้นเราก็ตักแป้งใส่ในกระบวยได้เลยครับ เราจะใส่เผือกใส่มันให้มันโผล่พ้นออกมาจากกระบวยแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ดูน่าทานขึ้นนะครับ แล้วส่วนที่มันเลยออกมาเนี่ยมันก็จะมีความกรอบนะครับ จากนั้นเราก็จุ่มลงไปในน้ำมันได้เลยครับ น้ำมันนี่เราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ ทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนตัวแป้งเนี่ยมันเริ่มเหลืองนะครับ เราถึงจะแกะออกจากกระบวยนะครับถ้าใครมีพิมพ์สำหรับทอดตือคาโคเราใช้แบบนั้นมันก็จะสะดวกนะครับ แต่ถ้าไม่มีเราใช้กระบวยหม้อสุกี้แบบนี้แทนก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะไม่ใส่กระบวยเลยก็ได้นะครับ ถ้าทำทานเองเนี่ยเราเราตักออกมาเป็นแพรแล้วก็เทลงไปในน้ำมันเลยก็ได้นะครับ พอมันเริ่มเหลืองแล้วเราก็ใช้ส้อมเนี่ยช่วยแกะออกจากตัวกระบวยนะครับ มันก็อาจจะติดนิดหน่อยนะครับ แกะออกนะครับ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆแบบนี้จนครบเลยนะครับ พอเราแกะออกเราก็ตักอันใหม่ใส่แล้วก็นำมาทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอตือคาโคของเรามันเริ่มเหลืองกรอบแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน พักทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันเราก็เตรียมไปทานได้เลยนะครับ มันมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใช้กระบวยแบบนี้นะครับ เราจะตักน้ำมันให้มันเหลืออยู่ในนี้สักนิดนึงนะครับ แล้วเราค่อยตักแป้งเข้าไปใส่เนี่ย มันจะช่วยให้มันร่อนง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้เวลาทอดไม่นานนะครับ นี่นะครับ เรานำนำลงไปทอดพอสักพักหนึ่งเราก็สามารถแกะออกมาได้เลยนะครับ พอเราพักสะเด็ดน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำตือคาโคออกมาหั่นเป็นชิ้นได้เลยครับวันนี้เราใช้กระบวยชิ้นของเราก็เลยจะไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ เราก็หั่นครึ่งก็พอดีเลยนะครับ ถ้าใครใช้อันที่ใหญ่เนี่ยหั่นสักสี่ส่วนก็พอดีคำนะครับ หั่นแบบนี้แล้วเราก็ไปจัดจานเสิร์ฟได้เลยนะครับ พอเราเสิร์ฟเราก็จะทานกับน้ำจิ้มถั่วบดนะครับ เราก็ตักน้ำเชื่อมใส่ลงไปครับ ตามด้วยถั่วบดนะครับ สามช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกป่นประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับตัวน้ำเชื่อมเนี่ยมันก็จะมีความหนืดนิดนึงนะครับ เวลาเราจิ้มตือคาโคลงไปเนี่ยมันก็จะเคลือบกับตือคาโคได้ดีกว่านะครับ ตัวน้ำน้ำจิ้มนะครับ มันก็จะมีความ หวานเปรี้ยวเค็มเผ็ด แล้วก็มีความมันจากถั่วบด ความหอมจากถั่วบดด้วยนะครับ ถือว่าครบรสเลยทีเดียวนะครับ ตัวตือคาโคตัวแป้งนะครับ จะมีความกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็มีความหนึบๆด้วยนะครับ ได้ความมันจากถั่วดำ ได้ความมันจากเผือกนะครับ แล้วก็ได้ความหวานจากตัวมันเทศด้วยนะครับ เข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับ พอจิ้มน้ำจิ้มเข้าไปเนี่ย มันก็จะได้รสที่กลมกล่อมพอดีเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ